สนับสนุนโดยท็อปคอนเกษตรแม่นยำเกษตรอัจฉริยะ สวัสดีครับเกษตรไทยนิชิยูโกสัปดาห์นี้เราเดินทางร่วมกับกรมชลประทานนะครับมากันที่จังหวัดเลย เพื่อติดตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในการสร้างอ่างเก็บน้ำน้ำลาย
ท่านรองอธิบดีนะฮะท่านผู้บัญชาการ
ผมรู้แต่โครงการมาตั้งแต่อายุ ยังเด็กอยู่นะน่าจะสามสิบสี่สิบปีแล้วว่าโครงการเคยมาสำรวจหลายรอบ แต่แล้วก็โครงการไม่เกิดสักที นะครับผมก็อยากให้มันมี โครงการนี้เกิดขึ้นมานะครับเพราะว่าเกิดประโยชน์ สำหรับพ่อแม่พี่น้อง บริเวณเนี่ยเฉพาะในตำบล ไชยพฤกษ์ของผมน่ะสิบ สิบสองสิบเอ็ดหมู่บ้านเนี่ย มี หนึ่งหนึ่งพันเจ็ดครัวเรือนเนี่ยได้รับผลประโยชน์เกี่ยวกับ น้ำทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตำบลขุดป่องนี่ก็ ทั้งทั้งตำบลนะครับแล้วก็ตำบล นาดินดำก็ทั้งตำบลแล้วก็ ตำบล นาอานนะครับสี่ตำบลเนี่ยได้รับผลประโยชน์อย่างมากนะครับโครงการนี้ ผมก็อยากให้เกิดขึ้นเร็วมากเท่าไหร่ยิ่งดีครับ
เนื่องจากในปีที่ผ่านมาเนี่ยปริมาณน้ำฝนเนี่ยต่ำกว่าเกณฑ์เฉลี่ยนะครับซึ่งในเขตจังหวัดเลยเนี่ยปริมาณน้ำฝนจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าๆเนี่ยนะฮะแต่ในปีที่ผ่านมาเนี่ยมันตกอยู่ที่ประมาณหกร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะฮะซึ่งหายไปครึ่งหนึ่งนะฮะก็ก็ทำให้ปริมาณน้ำน้อยไปหน่อยนะครับนะฮะ ในอ่างที่เราเก็บกักก็น้อยตามไปด้วยครับถ้าไม่สร้างเนี่ยปริมาณน้ำเนี่ยก็ก็จะไม่ไม่เพียงพอต่อการขยายตัวของเขตเมืองในอนาคตครับ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่มีพระดำริไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ที่ให้พัฒนาแหล่งน้ำในของจังหวัดเลยนะครับเพื่อ การแก้ไขปัญหาในเรื่องของทั้งอุทกภัยแล้วก็ การขาดแคลนน้ำรวมทั้ง การส่งเสริมให้กับพี่น้องเกษตรกรได้มีน้ำใช้เพื่อการเกษตรด้วยครับ ซึ่ง ทาง ท่านปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับท่านดรทองเปลวกองจันทร์นะครับ ทำไมท่านเป็นอธิบดีก็ได้ มอบหมายให้ดำเนินการศึกษาของการพัฒนาลุ่มน้ำเลยของอ่างเก็บน้ำน้ำลายแห่งนี้นะครับ สำหรับการ ศึกษาวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนก่อนนะครับ ที่เห็นด้วยกับโครงการการพัฒนาแหล่งน้ำแห่งนี้นะครับ พี่น้องประชาชนเห็นว่า ไม่ว่าจะเป็นการใช้น้ำในของโรงพยาบาลของจังหวัดเลยนะครับหรือการประปาของจังหวัดเลย และก็รวมทั้ง พี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตของอำเภอเมืองนะครับ ที่มีเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่พี่น้องทั่วทั้งประเทศอยากมาเที่ยวจังหวัดเลย ตรงนี้ไม่ต้องห่วงแล้วครับเรามีอ่างเก็บน้ำทั้งน้ำหมานและก็น้ำลายที่เราศึกษาไว้เนี่ยนะครับ ซึ่งอ่างเก็บน้ำน้ำลายเนี่ย จะเป็นอ่างเก็บน้ำที่ถือว่าความจุน้ำเนี่ย ยี่สิบแปดล้านลูกบาศก์เมตรครับ ซึ่ง เราใช้พื้นที่ป่าไม่มากครับเป็นพื้นที่ของประมาณ สามพันสามร้อย ไร่แต่เป็นพื้นที่ที่เป็นป่าอยู่ในเขตป่าสงวนประมาณสามร้อยกว่าไร่เท่านั้นเองนะครับ นอกจากนั้นก็เป็นพื้นที่ป่าของพี่น้องประชาชนที่เข้าไปทำกินบ้างมีหลักฐานต่างๆบ้าง ประเด็นตรงนี้เราได้ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนครับว่า เมื่อเราไปสร้างอ่างเก็บน้ำนี่นะครับการดูแลเยียวยาค่าชดเชยที่ดิน ผลนาสินต้นไม้นะครับพืชผลทางการเกษตรเราจะ ดูแลให้อย่างดีนะครับ เช่นเดียวกันครับ ทรัพยากรของชาติ ป่าไม้ที่ได้รับผลกระทบนะครับ กรมชลประทานเราก็จะปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกป่าทดแทน หรือว่าสร้างฝายชะลอน้ำดักตะกอนไว้ก่อนนะครับ สำหรับในการนำน้ำไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ จะมีพื้นที่การเกษตรที่ได้รับประโยชน์ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ไร่ครับ โดยเฉพาะฤดูแล้งนะครับซึ่งไม่มีน้ำใช้ได้เลยนี่นะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่เราช่วยได้ตั้งประมาณ เก้าพัน ไร่ ส่วนฤดูฝนเนี่ยเต็มที่ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ไร่อยู่แล้วนะครับ
โครงการอ่างเก็บน้ำน้ำลายอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ก็จะช่วยสนับสนุนการเพาะปลูกพืชเกษตรและเพิ่มผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจและสังคมในอนาคตต่อไป ทางรายการเกษตรไทยนิชิยูโกก็ต้องขอขอบคุณทางกรมชลประทานนะครับที่สนับสนุนในการถ่ายทำในครั้งนี้ กลับมาพบกับเกษตรไทยนิชิยูโกได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ผมณตุขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สนับสนุนโดยท็อปคอนเกษตรแม่นยำเกษตรอัจฉริยะ